มาครับลองชิมครับ ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม MA. DIAW Channel นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาทำเมนูลาบกุ้งนะครับ อืม อยากกินดูว่าลาบกุ้งมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูวิธีทำครับผมก็ได้ทำการแกะกุ้งเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยละผมจะนำกุ้งไปลวกต่อนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมจะเอากุ้งลงไปลวกแล้วนะครับ ที่ผมนำไปลวกแล้วนะครับมันก็สุกแล้วนะครับตักมาพักทิ้งไว้นะครับ โอเคครับมาถึงวิธีการทำนะครับใส่กุ้งลงไปครับ นี่ ข้าวคั่วครับ นี่ครับ ครับพริกใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยผงนัวครับ นี่ชูรสใส่ลงไปเลยด้วยมะนาวครับนี่ครับมะนาวบีบลงไปเลยนี่ตามด้วยต้นหอมครับนี่ใส่ลงไปเลยต้นหอมตะไคร้หัวหอมนะครับใส่ลงไปเลยครับรวมกันไปเลยคนครับ โคลีโคลีโคลีคนคน ตักใส่จานครับนี่จานที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ที่เราจัดไว้นะครับ โอเคครับนี่ครับ เมนูลาบกุ้งของผม นี่ น่าอร่อยไหมครับ มาครับลองชิมครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ
กล้องโฟกัสไหมล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อืมหัวยังกรอบเลย หัวผมเอาไปทอดมาแล้วเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปของผม แล้วก็ติดตามผมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ